สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Nala Crochet ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำปอมปอมนะคะ ไซส์มินิค่ะ ก็เอาไว้สำหรับตกแต่งงาน DIY ต่างๆนะซ่อมตัวนี้นะคะทั้งหมดเลย เพียงแต่ว่าตัวนี้เราก็จะใส่ไหมเข้าไปเยอะหน่อยนึง อันนี้ก็ใส่ไหมเข้าไปพอประมาณ แล้วก็อันนี้ก็ใส่ไหม นิดเดียวนะคะ มันก็จะได้ไซส์เล็กลงมา ถ้าเพื่อนๆต้องการทำลูกเล็กนะคะ ใส่ไหมเข้าไปนิดเดียวนะคะ ประมาณนี้ก็พอแล้วนะคะ จะเป็นไหมอะคริลิกค่ะ กรรไกรนะคะ ต้องคมนิดนึงนะคะ ตัวนี้ถ้าเราไม่มีเราใช้เป็นเข็มโครเชต์ขนาดเล็กก็ได้ค่ะ ส่วนช้อนส้อมเด็กนะคะ ตรงนี้ขนาดจะอยู่ที่ประมาณ 2 เซนติเมตรนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับปอมปอมขนาดเล็กค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ เราจะสอนวิธีการนำปอมปอมเหล่านี้นะคะ ไปใช้ในการตกแต่งงาน DIY ตัวอื่นๆค่ะ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ